นี่คือ Infinix Hot 30i นะครับผมหน้าจอเป็น IPS ขนาด 6.6 นิ้ว ความละเอียด HD Plus Refresh rate 90 Hz นะครับ CPU เป็น Octa-core Gaming Processor นะครับผม RAM 8 GB มีโหมด Extended RAM เพิ่ม RAM ได้สูงสุดถึง 8 GB นะครับ ความจุ 128 GB และยังเพิ่ม SD card ได้ถึง 1 TB กล้องหลัง 2 ตัวนะครับ กล้องหลัก 13 MP และกล้อง AI Lens ครับผม กล้องหน้า 8 MP พอร์ตชาร์จจะเป็น Type C นะครับผม USB Type C ระบบเสียงจะเป็นลำโพงเดี่ยว DTS มีรูหูฟัง 3.5 มิลลิเมตรนะครับผม เซ็นเซอร์จะมี G Sensor e-Compass Gyroscope Light Sensor Proximity Sensor ไปจนถึง Fingerprint นะครับ แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไว 18 วัตต์ ระบบปฏิบัติการ Android 12 สินค้าทางร้านเป็นของแท้ของใหม่มือ 100%รับประกันร้าน 7 วัน รับประกันศูนย์ไทย 1 ปีนะตอนนี้สินค้าพร้อมส่งครับผม